สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของที่ประยุทธ์นั้นบอกว่าเนี่ยรู้ไหมเนี่ยที่ท่านพูดว่ามีคนเก่งกว่าผมอะไรทำนองนี้เอากลับมาให้ได้ก็แล้วกันนั้นก็ตอนนี้สรุปว่าได้มีการออกมาแถลงแล้วนะครับท่านผู้ชมจากดรทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ดรทักษิณนั้นเคยบอกนะเนี่ยตอนประยุทธ์อยากจะเป็นนายพลยังส่งคนมาขออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็บอกว่าจริงหรือไม่อะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นไม่ได้พูดนะครับท่านผู้ชมแค่เผยปากให้ฟังก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยทักษิณบอกว่าเนี่ยผมเป็นนายกที่อยู่ในดวงใจประยุทธ์อยู่แล้วนะถามทำไมล่ะจ๊ะก็เพราะว่าวันๆนั้นได้จ้อสื่อเมื่อไหร่นั้นก็จะเอาแต่พูดถึงเรื่องเก่าๆนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมอย่างงู้นอย่างนี้เห็นไหมอย่างนั้นอย่างนี้ก็ต้องกราบขออภัยอาจารย์น้องมาด้วยที่นี้อาจารย์น้องเป็นใครเหรอจ๊ะก็เป็นเมียของประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมปมที่ว่าประยุทธ์นั้นอาจจะคิดถึงทักษิณมากกว่าอะไรทำนองนี้ก็สรุปดิ้นกันเป็นแถบๆครับท่านส่วนตอนนี้นายสมคิดนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะได้ข่าวว่ามีการเคลมผลงานสามสิบบาทรักษาทุกโรคเกิดขึ้นหรือไม่นั้นไม่แน่ใจแต่ทักษิณโวยสมคิดไว้เฮ้ยโดยเคลมผลงานสามสิบบาทรักษาทุกโรคแฉกลับคงยังติดใจหมอดูที่เคยทักว่าโง่เฮงจะได้เป็นนายกนะครับท่านผู้ชมโดยดรทักษิณก็ได้ออกมาพูดต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมในสมัยที่ยังเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนั้นในสมัยในอะไรแล้ววะไอ้ที่มันอาบน้ำสี่ขันห้าขันเออจำลองนะครับท่านผู้ชมได้เดินทางไปขอให้มาเป็นรัฐมนตรีนั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าหมอดูเคยบอกว่านายสมคิดเนี่ยจะได้เป็นนายกแต่นี้เมื่อชั่วนาตาปีมาแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าหลุดมาจากสมัยสงครามเย็นหรือเปล่าไม่แน่ใจหมอดูเคยบอกนายสมคิดเนี่ยว่าจะได้เป็นนายกแต่เป็นได้แค่รัฐมนตรีคลังสงสัยตอนนี้ยังคิดว่าจะได้เป็นนายกอยู่มั้งนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับตามองครับท่านโดยหมอดูคนนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะเนี่ยตอนนั้นดรทักษิณก็ยังไม่ได้เป็นนายกนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายไปไปมามาเงือบเว้ยเฮ้ยหมอดูคนนั้นก็ไม่รู้ว่าใครก็ let it be ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้ทักษิณปลื้มไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยอยู่ในใจประยุทธ์แกคงคิดถึงผมตลอดแน่ๆเลยเผยมีอะไรก็ปรึกษากันได้แล้วก็ย้ำอีกนะครับว่าผมเป็นลูกพี่คุณแล้วก็บอกว่ากลับแน่กลับแน่กลับแน่ครับท่านอตอนนี้สถานการณ์ของสลิมลอดช่องนั้นอาจจะกระอุกกระอ่วมนะครับท่านผู้ชมโดยได้มีการยกเรื่องของอะไรว่าเช่าที่ดินเก้าสิบเก้าปีต่างชาติหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นเนี่ยโดยถ้าเกิดเป็นทักษิณทำนั้นก็จะเข้าข่ายขายอะไรสักอย่างจุดๆนะครับท่านแต่ถ้าเกิดเป็นรัฐบาลประยุทธ์ทำนี้ก็จะเรียกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีทางด้านของตอนนี้ได้มีการตามหาคนดีเกิดขึ้นไว้เฮ้ยโดยสลิมเงียบกริบไม่หยุดหย่อนเลยนะเนี่ยโอ้ยหายหัวไปเลยหลังจากประยุทธ์เตรียมไปนั้นแผ่นดินอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็มาจากวีระสมความคิดหรือเปล่านั้นอย่าเพิ่งไปนั้นมากนะครับท่านผู้ชมต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านวันนี้ในอดีตมาก่อนนะครับท่านผู้ชมจากภาพผ่านไปไม่ได้เลยหลังจากที่มีดราม่าคาราคาซังจากดารานกหวีดที่รักชาติเหลือล้นนะครับท่านผู้ชม เหมียวประวันรัตน์ปลื้มไม่หยุดยั้งครับท่านรับรางวัลพระราชทานบันเทิงเทิดธรรมใน Entertain Award นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยอันนี้มาจากปีหกสองนะเนี่ยก็ต้องขอชื่นชมเหมียวประวันรัตน์ด้วยนะเนี่ยที่ได้รางวัลแบบนี้โดยได้รางวัลพระราชทานนะครับท่านผู้ชมบันเทิงเทิดธรรมโดยบอกว่าเหมียวประวันรัตน์เนี่ยคนบันเทิงมากความสามารถที่ช่วยเหลือสังคมอย่างเงียบๆไม่ดังเลยเว้ยเฮ้ยเพราะว่าเงียบนะครับท่านผู้ชมโดยได้มีการดูแลและสนับสนุนอาหารสิ่งของจำเป็นให้กับเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงอันตรายโดยถือว่าเป็นการปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงกันเลยทีเดียวครับท่านอันนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรที่มาก็มาจากข่าวสดครับท่านส่วนถ้าเกิดข่าวไม่สดนั้นก็แสดงว่าเออไม่ใช่ข่าวสดนะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นสำนักอื่นอะไรประมาณนี้เพราะเป็นที่น่าจับตามองอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวครับท่านว่าจะมีการไอ้นั้นต่อไปหรือไม่แบนเบิร์นซุปไก่สกัดหรือไม่นั้นไม่เกี่ยวนะครับท่านก็ต้องข้ามผ่านไปก่อนส่วนตอนนี้มาแล้วเว้ยโดยทักษิณโต้ประยุทธ์ครับท่านแล้วก็ลั่นว่าผมกลับแน่ผมกลับแน่หลังถูกประยุทธ์ถามท้านะครับท่านผู้ชมผู้นำฝ่ายค้านกลางสภาครับท่านโดยไม่ว่าจะทำอะไรตอนนี้รู้สึกว่าดรทักษิณชินวัตรนั้นก็จะฝังหัวอยู่ในกะโหลกของพวกลอดช่องนะครับท่านผู้ชมสลิ่มไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวรวมถึงประยุทธ์ด้วยหรือเปล่านั้นไม่มีนะเนี่ยหรือจะมีนั้นยังอ่านไม่ถึงโดยหลังจากที่ประยุทธ์บอกว่าเนี่ยตนทราบว่าท่านชื่นชมใครหลายๆคนที่เคยทำงานดีกว่าผมเออไม่เป็นไรก็เอากลับมาให้ได้ก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมด้านทักษิณชินวัตรครับท่านตามตอบไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากรายการแคร์คิดเคลื่อนไทยซึ่งมีประชาชนนั้นเข้าไปดูกันจำนวนมากนะเนี่ยต่างจากประยุทธ์ด้วยเฮ้ยที่จัดรายการคืนความซวยให้คนในชาติได้ไม่ใช่อะไรแล้ววะอ๋อคืนความสุขนะครับโอ้ยขออภัยโอ้ยออกเสียงผิดว่าคืนความซวยเมื่อกี้โดยบอกว่าเนี่ยกลับมาให้ได้สีอะไรประมาณนี้ทักษิณก็ขอตอบว่าผมกลับแน่แล้วก็ผมกลับแน่นะครับท่านผู้ชมจากนั้นก็ระบุอีกว่าทักษิณตัวผมนั้นจะอยู่ที่ไหนก็อยู่ในหัวใจของประยุทธ์ตลอดเวลาเพราะแกคงคิดถึงผมตลอดเวลานักข่าวถามเวลาอภิปรายในสภาคนแรกที่ประยุทธ์มันคิดถึงนี้ก็คงเป็นผมและพูดติดตลกโดยขอโทษอาจารย์น้องก็คือเมียของประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมที่ประยุทธ์นั้นคิดถึงแต่ตนเองมันอาจจะอึดอัดที่คนคิดว่าประยุทธ์เนี่ยไม่เก่งจริงๆแล้วไม่ต้องคิดอะไรเลยเพราะมันไม่เก่งของจริงไอ้ยังยังโอ้ยตายแล้วขออภัยโอ้ยท่านควรตั้งหน้าตั้งตาทำงานอะไรต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมเออมียุทธศาสตร์เวลาจะใช้ตอนแรกก็จะเอาหารร้อยแล้วก็หารห้าร้อยอะไรอยู่ดีๆก็มีหัวหน้าฟาร์มนะครับไม่รู้ว่าฟาร์มแพะหรือว่าฟาร์มกล้วยไม่แน่ใจบอกว่าจะเอาห้าร้อยประยุทธ์ก็ตกใจกลัวอุ้ยตกใจห้าร้อยก็ห้าร้อยอะไรประมาณนี้แล้วพร้อมเผยว่าได้มีสวท่านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโดยเป็นผู้ใหญ่ในสวโทรมาบอกทักษิณนะเนี่ยว่า หารร้อยแน่นอนเลยอะไรประมาณนี้สุดท้ายตอนหลังก็กลายเป็นหารห้าร้อยเปลี่ยนเป๊ะอย่างนี้เราต้องไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินเดือนให้สวแล้วควรซื้อ robot หรือว่าหุ่นยนต์จากจีนตัวละ สามหมื่น บาทมาสักสองร้อยห้าสิบตัวนะครับท่านผู้ชมถามเอามาทำอะไรจ๊ะเอามาทำหน้าที่แทนสวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ทำผือดีแล้วก็ได้มีบางช่วงบางตอนนะเนี่ยบอกว่าตอนอยากจะเป็นนายพลนั้นยังส่งคนมาขอผมเลยอะไรประมาณนี้ผมก็อยากจะปกป้องประยุทธ์นะเออแต่ไม่ดีกว่าว่าอ่านข่าวเฉยๆนะครับท่านผู้ชมน่าจะดีกว่านี้อย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์หรือว่าเฮียกวงนั้นไม่รู้ว่ากวงถึงไหนนะครับท่านผู้ชมโดยทักษิณชิงสกัดดาวรุ่งไว้เฮ้ยคู่แข่งนายกเพื่อไทยแล้วก็ดิสเครดิตสมคิดเป็นได้แค่รัฐมนตรีคลังครับท่านแล้วก็ได้บอกนะเนี่ยเล็กน้อยถึงปานกลางสมคิดเนี่ยเป็นคนที่ติดตามผมมาโดยมาโดยตลอดตั้งแต่ทำธุรกิจพอเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเออสมคิดนี่ก็วิ่งเต้นขอที่เป็นที่ปรึกษาให้ผมซึ่งก็คือทักษิณนะครับไม่ใช่ผมคนนี้พอกลับมาทำงานบริษัทเป็นรองนายกก็ขอตามมาอีกจนสุดท้ายขอลาออกกับมากับทักษิณนี้ไปทำงานกับธนงพิทยะหลังจากนั้นทักษิณก็ตั้งพรรคไทยรักไทยขึ้นมาก็มาอยู่กับผมแล้วก็บอกว่าจะช่วยทำงานก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่าขอเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วเว้ยเฮ้ยเริ่มจะลืมนะครับท่านส่วนทักษิณนั้นก็บอกว่ารัฐมนตรีคลังขาดพอดีก็เลยให้ขึ้นไปประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่ามาเคลมผลงานสามสิบบาทรักษาทุกโรคทุกโรคนั้นที่จริงมันไม่เกี่ยวกับนายสมคิดหรือว่าไอ้กวงคนนี้เลยนะครับนั่นเป็นของหมอสงวนหมอเลียบหรือว่านายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัยครับท่านก็ไปที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรโดยอาจจะฝันเพ้อเผยอค้างหรือเปล่าไม่แน่ใจหมอดูเคยบอกว่าสมคิดจะได้เป็นนายกไม่รู้ว่านายกไอ้นั้นหรือเปล่านะเนี่ยสมาคมตลกแห่งชาตินั้นไม่ใช่ครับท่านแต่เป็นได้แค่รัฐมนตรีคลังสงสัยตอนนี้ยังคิดอยู่ว่าเออจะได้เป็นนายกนะครับท่านผู้ชมจากปากที่ออกมาจากหมอดูคนนั้นก็ไม่รู้อีแหลงผือดีครับท่านก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยอดีตนั้นเคยติดตามทักษิณไม่หยุดยั้งสุดท้ายพอประยุทธ์มันยึดอำนาจนั้นก็ได้โผล่หัวกระบาลไปเป็นรองนายกไปเป็นอะไรเกี่ยวกับคสชนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะเนี่ยแต่อันนี้เริ่มจะไม่ดีแล้วว่ะถามเรื่องอะไรวะโอ้ยไอหมอนี่มันเลอะหนักแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้บอกว่ามีสาวๆ inbox มานะเนี่ยแล้วก็บอกว่าเป็นแผนนารีพิฆาตอะไรประมาณนี้บอกว่ามีสาวสวยติดต่อมาใครเหรอจ้าซึ่งก็คือหมอวรงค์ครับท่านก็เพิ่นเพ้อไม่หยุดยั้งนะครับเนี่ยจวกทักษิณอะไรแล้วว่าเนี่ยอะไรก็ยังไม่ดีขึ้นเลยโอ้ยอย่าไปอ่านเลยครับท่านรู้สึกว่าจะออกมาไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมแน่เฮ้ยหมอวรงค์เอาเวลาไปเลือกตั้งให้ชนะก่อนหรือว่าไปคิดนโยบายตามที่พรรคเพื่อไทยนั้นโดยรองโฆษกได้ออกมาซัดไปทีนึงแล้วนะเนี่ยบอกให้หุบปากไปดีกว่าถามแล้วหุบปากหมอวรงค์จะทำอะไรกินล่ะทีนี้อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ให้หุบปากไปแล้วก็ไปคิดนโยบายพรรคของตัวมันเองดีกว่านะครับท่านผู้ชม ขนาดอยู่ประชาธิปัตย์ยังสอบตกแพ้ให้กับหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาเลยก็ไม่รู้อีทำผือดีครับท่านนับวันก็ยิ่งเลอะหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจเพราะอันนี้เออแนวหลังแนวหน้าเขาเขียนเข้ามายิ่งเลอะหนักจวกทักษิณตัดถุงน้ำดีไปก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมหาอะไรมาอุดปากมันได้หรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวครับท่านก็ข้ามผ่านมันไปส่วนตอนนี้อ่ารู้สึกว่าประชาธิปัตย์นั้นจะมีการคลากระสังกันเองแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยนายจุติไกรฤกษ์ครับท่านระทึกไม่หยุดยั้งสาธิตไม่ใช่สาธิตวงหนองเตยนะครับท่านผู้ชมไอ้นั้นจะไปไหนก็ช่างมันแต่นี้สาธิตปิตุเดชะครับท่านยอมรับมีสสในประชาธิปัตย์จะไม่โหวตให้แล้วแล้วก็ชี้ปรับครม.หรือไม่นั้นอยู่ที่นายกนะครับท่านผู้ชมโดยใจความบางช่วงบางตอนจากการอภิปรายของสสณัชชาใช่ไหมวะเออไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมอ๋อเออใช่โดยณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสก้าวไกลครับท่านไม่ใช่ก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมก้าวไกลนั้นอีกทีหนึ่งเดินเต้นนกเอี้ยงไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเผยได้ทำการคุยกับกลุ่มสิบหกซึ่งก็คือพรรคเล็กนะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าเป็นพรรคปัดเศษลอดช่องอะไรทำนองนี้โดยจับมือสอยนายจุติไกรฤกษ์ครับท่านเย้ยไม่ต้องแจงอะไรแล้วเตรียมเก็บของแทนเก็บของไปไหนเก็บของออกนอกทำเนียบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หลังจากที่อภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านไปนี้สสประชาธิปัตย์หลายคนก็ได้ต่างโทรมาชื่นชมแล้วก็บอกว่าเพิ่งถึงบางอ้อนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องของนายจุติไกรฤกษ์นี้โดยมีการเอ่ยอ้างมาจากเออข่าวที่ผมกำลังจะอ่านนะเนี่ยโดยมีโครงการอะไรสักอย่างหนึ่งเออเพื่อให้บริษัทดังกล่าวได้จ้างให้บริษัทอื่นรับช่วงทำให้เห็นว่ามีการซอยงามและแอบอ้างอะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมว่าจะโดนสอยหรือจะไม่สอยนั้นต้องติดตามหรือไม่นั้นก็น่าจะต้องติดตามด้านศรีธนญชัยลอดช่องนะครับท่านผู้ชมอันนี้เจ้าเดิมเจ้าเก่าเลยครับท่านเป็นอาจจะเป็นพญาศรีธนญชัยหรือไม่นั้นมงคลกิจบอกมาเมื่อวานนี้นะเนี่ยแล้วก็ทำให้ผมซวยไปด้วยเลยมงคลกิจมันเอาไม้เรียวเข้าสภานะครับท่านผู้ชมไอเราก็อยากมีซีนไปหยิบไม้กวาดที่อยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ทำเป็นท่าขี่นะครับท่านผู้ชมขี่ไม้กวาดแต่ว่าไม่ใช่จะตามหาน้ำท่วมเหมือนสลิ่มนะแล้วมันยังไงไม้ช็อตนะครับท่านผู้ชมไมโครโฟนที่ติดอยู่ตรงนี้มันดันช็อตขึ้นมาเลยทำให้วันนี้นั้นขยับตัวมากไม่ได้เดี๋ยวมันจะช็อตอีกแล้วจะเป็นเรื่องใหญ่ส่วนอันนี้วิษณุลอดช่องไว้เฮ้ยย้ำคณะรัฐมนตรีหรือครม.เนี่ยไปทั้งคณะถ้าเกิดประยุทธ์ได้เสียงไม่ไว้วางใจเกินกึ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านหากประยุทธ์ได้คะแนนเสียงไม่ไว้วางใจเกินกึ่งหนึ่งแต่ต้องรักษาการต่อจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่นะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดมีเสียงได้รับไม่ไว้วางใจมากกว่าสองร้อยสามสิบเก้าก็พ้นจากตำแหน่งนายกโดยทันทีก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปโดยเรื่องนี้อีลุงตุงนางสังขยาเพราะว่าเลือกตั้งรอบหน้านี้ก็ยังมีสวะลอดช่องนะครับท่านผู้ชมสองร้อยห้าสิบตัวเอ้ยไม่ใช่อันนั้นมันหุ่นยนต์ที่ทักษิณแน่ให้ซื้อเออได้มีพวกสวนี้มันก็ยังอยู่อีกหนึ่งปีนะครับท่านผู้ชมในการที่จะโหวตเลือกนายกนั้นก็ต้องติดตามครับท่านว่าฝ่ายค้านเออแล้วก็ฝ่ายประชาธิปไตยนั้นจะแลนสไลด์หรือไม่ไม่แน่ใจครับท่านในขณะที่พรรคการเมืองบางพรรคนะครับเราก็ต้องจับตามองให้ดีโดยก่อนเลือกตั้งที่บอกนั่นเนี่ยไม่เข้าร่วมกับประยุทธ์อะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าก็ไปเข้าร่วมกับประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่า กลืนกระเดือกตัวเองครับท่านโดยขว้างงูไม่พ้นคอนะครับท่านผู้ชมเราก็งงไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อดีส่วนตอนนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยถามใครล่ะจ้าโดยไอ้โบ้นักสาบานมืออาชีพนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นนักถอนสาบานมืออาชีพด้วยหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะพูดโชว์ให้ฟังก็ได้ทำการซัดกลับยอมรับนายกอะไรวะทำงานไม่เท่าเพราะทำได้มากกว่าอะไรวะแพ้อย่างเดียวโกงบ้านโกงเมืองอะไรประมาณนี้อ๋อก็ต้องระวังนะประยุทธ์เฮ้ยเออไอคนดีๆแบบนี้เนี่ยหายากนะเนี่ยเปลี่ยนนายไปเปลี่ยนนายมาก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะก็เรื่องผู้ชมมันวุ่นวายลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดยั้งจริงๆเลยครับท่านส่วนประยุทธ์เป็นอย่างไรบ้างข่าวนี้ผมไม่อยากอ้าปากเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื้อราคาราคาซังในปมที่ต้องทำหน้าปกคลิปเพราะว่าเอาภาพประยุทธ์ขึ้นไม่ได้ถามทำไมจ๊ะถ้าเกิดเอาขึ้นนั้นยอดวิวไม่น่าจะถึงหลักพันนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็อาจจะล่วงกูดลูกกาวเลยตัวนี้ประยุทธ์สวนทักษิณบอกว่าปากมีไว้พูดพอใจอีกภาพรวมอ่ะพี่ปายลั่นไม่มีหมัดเด็ดไม่ได้ชกมวยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นประโยคบอกเล่าลอยไปเข้าหูใครหรือเปล่านั้นไม่อาจบอกได้ก็อือหือมันพูดแม่มึงเอ้ยมีปากไว้ก็แพ้ไปเรื่อยก็ถูกต้องแล้วมีปากไว้ก็ต้องพูดแต่ถ้าเกิดพูดสิ่งที่ไร้สาระนั้นก็อาจจะมีสาระนะครับท่านผู้ชมโดยมันแบ่งเป็นสองสาระเว้ยเฮ้ยหนึ่งสาระดีสองตรงข้ามกับสาระดีนั้นก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับท่านผู้ชม Let it be ช่างมันไปก่อนครับท่านก็ไอ้ลุงตรงนังสังขยาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมส่วนทางด้านไหนว่าลงนั้นก็โวเตอมีสาวๆติดต่อมาเนี่ยเป็นฉากนารีพิฆาตนะเนี่ยหวังจะดิสเครดิตก็ไม่รู้ว่าเขาติดต่อผิดเพจไปหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจส่วนตอนนี้ครับท่านข่าวเด่นในอดีตมาอีกสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมจากดราม่าของคุณน้าอรนภาเจอทัวร์ลงไม่หยุดยั้งเส้นปมม้าเหมียวงานนี้อ่วมครับท่านเอ่อทั้งไอ้นั้นเลยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นข่าวที่ออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยย้อนสมัยไปเมื่อม็อบยังคึกคักนะครับท่านผู้ชมเกิดกระแสให้ปลดเหมียวประวันรัตน์แล้วก็ม้าอรนภาอะไรประมาณนี้โดยครั้งนี้ผู้ชมรับไม่ได้ที่เหมียวประวันรัตน์นั้นมีการยุอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เขาเป็นคนดีนะครับท่านผู้ชมเนี่ยปิดทองหลังพระเมื่อกี้รางวัลผมก็อ่านให้ฟังแล้วอ่าหลังจากท็อปเอ้ยเมียประวันรัตน์นั้นก็ตามมาติดติดท็อปดารณีนุชนะครับท่านผู้ชมแต่ผมต้องให้กำลังใจนะเนี่ยถามให้กำลังใจใครจ้าให้กำลังใจทุกท่านที่นั่งรับชมนะครับท่านผู้ชมว่าผมจะอ่านข่าวนี้เพื่ออะไรโอ้ยก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านโดยมันเผยขึ้นมาโดยบังเอิญนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้โจนูโวสบายใจแล้วหรือจะยังไม่สบายใจนั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยเมื่อแต่ก่อนนั้นเคยได้ยินนะเนี่ยโจนูโวก็บอกพี่เองก็ลำบากอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมโจนูโวลำบากแล้วกูจะไปเหลืออะไรไม่มีในข่าวแต่อันนี้นายชัยวุฒิธรรมาคณานุสรณ์รัฐมนตรีดีอีเนี่ย เผยว่าปิด Facebook ปลอมโจนูโวเป็นที่เรียบร้อยเตรียมสืบสวนแล้วก็ส่งให้เจ้าตัวฟ้องต่อนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรโดยอาจจะโดนปลอมแล้วปลอมอีกอะไรหรือไม่นั้นไม่แน่ใจแต่ว่ามันบันเทิงเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมโดยตั้งแต่ปีหกสองถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยหรือว่าปีไหนแล้วว่าเนี่ยนับว่า สาม สี่ ห้า ปีนะครับท่านผู้ชมที่โดนปลอม Facebook ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนั้นก็ต้องแสดงความเห็นใจมาณที่นี้นะเนี่ยสู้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 อย่าเพิ่งตายนั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านมันก็ยังคงสังขยาวุ่นวายนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ย้อนระลึกไปถึงดราม่าช่อพนิกาสักเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีการติดแฮชแท็กอะไรวะเนี่ยดักช่อจุดๆๆนะครับท่านผู้ชมที่ช่องอะไรเวอร์อะไรทำนองนี้นั้นก็สรุปคือโอ้สลิมลอดช่องโดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายก็ออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งคนนั้นก็คือเออคือใครแล้วไม่รู้เอาข้ามผ่านไปก่อนครับท่านหาข่าวไม่เจอก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีส่วนตอนนี้โอ้ยมีคนมาปกป้องด้วยเว้ยเฮ้ยโดยสอท อะไรของมันวะป้องนายสมคิดเนี่ยหรือว่าเฮียกวงยืยันยืนยันเคารพทักษิณแล้วก็มั่นใจคำทำนายของสินแสนะครับท่านผู้ชมที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนั้นได้บอกบอกว่าได้นั่งนายกแน่โดยมึงจะได้นั่งนายกหรือจะได้ยืนเป็นนายกนั้นไอเราก็ไม่กล้าสาธิตนะเนี่ยเดี๋ยวกลัวไม่แม่มันช็อตอีกนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้หลังจากนาทีที่สิบสองนั้นก็ไม่ช็อตครับท่านไอเราก็เซ็งกันไปตามๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้หลังจากที่ได้แถลงเรียนข่าวไปแล้วนั้นเรื่องของธรรมนัสนั้นจะเป็นอย่างไรไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่าจะโดนปิดประตูแล้วนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าฝ่ายค้านจะไม่ให้เวลาซักฟอกแต่เห็นข่าวนี้ก็ยังงงอยู่โดยพรรคเพื่อไทยแง้มให้ธรรมนัสร่วมซักฟอกหนึ่งชั่วโมงส่วนเต้มงคลกิจห้าวพกไม้ไผ่เข้าสภาแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ทำการเดินเอ้ยหยิบไอ้นี้แล้วนะครับท่านผู้ชมไม้กวาดนั้นไม่ได้แล้วถามทำไมจ้าเดี๋ยวมันจะเดี้ยงกันใหญ่นะครับท่านผู้ชมเสียงไมโครโฟนเดี๋ยวมันก็จะแตกกันอีกกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนอันนี้ถึงกับขั้นต้องแคะหูกันเลยทีเดียวครับท่านโดยถ้าเกิดท่านทั้งหลายนั้นตรวจที่ดินนั้นท่านจะอาจจะใช้อะไรตรวจผมไม่ทราบนะเนี่ยแต่ถ้าเกิดตรวจโควิดนั้นใช้ ไอ เอ ที เค หรือว่า Antigen Test Kit แต่อันนี้ถึงกับต้องแคะหูโดยนายนิพนธ์บุญญามณีแห่งพรรคประชาธิปัตย์ด้วยเฮ้ยบอกเนี่ยใช้ เอ ที เค ตรวจที่ดินแล้วมึงจะไปตรวจทำไม เอ ที เค ตรวจโควิดไอ้หอกอ๋อยังยังว่าโดยบอกว่าใช้ เอ ที เค ตรวจที่ดินด้านฝ่ายค้านงงไม่หยุดยั้งเทคโนโลยีใหม่เหรออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยสุดทึ่งครับท่านหลังรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยที่ตอนนี้มีปัญหาคาราคาซังในเรื่องของปปชอยู่นั้นชี้แจงบอกใช้ เอ ที เค แต่ว่าไม่ใช่ตรวจโควิดนะถามตรวจอะไรมันบอกว่าตรวจที่ดินเว้ยเฮ้ยทำฝ่ายค้านรีบแจ้งไม่เคยได้ยินสงสัยเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดส่วนทางด้านของเพจสลิ่มลอดช่องนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาแก้ต่างให้ บอกว่าไม่ใช่ เอ ที เค แต่เป็น อาร์ ที เค หรือว่า เอ ที อาร์ อะไรสักอย่างนี้ผมก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมมันแปลกๆประหลาดอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้จะทำผือดีโดยทักษิณตอนนี้นั้นก็อยู่ในดวงใจประยุทธ์อย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมรวมถึงต้องแสดงความยินดีกับเมียบวรัตน์ด้วยนะเนี่ยได้รางวัลก็ไม่รู้ว่าจะเป็นผือดีนะครับท่านผู้ชมก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นก่อนโดยวันนี้นั้นติดตามข่าวไม่ค่อยทันนะครับท่านผู้ชมข่าวเลยได้มาแค่นี้จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม